สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ Afternoon Tea Music ค่ะ กวางค่ะ
วิวค่ะ วันนี้นะคะวิวกับกวางเนี่ยก็จะมาพูดเรื่อง minor key และ scale ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ เอวิวค่ะ EP ก่อนๆเนี่ยเราอ่ะก็พูดถึง
ค่ะ
Major Key แล้วก็ Major Scale ไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่แล้วค่ะกวาง
งั้นวันนี้เนี่ยเราก็จะมาพูดถึง Minor Key แล้วก็ Minor Scale กันค่ะ
เอ๊ะกวางคะ minor นี่มันเป็นยังไงเหรอคะเนี่ย
เออ มันก็พูดเป็นคำออกมาลำบากใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะงั้นหรือว่าเราจะเอาเพลง
เออ
Happy Birthday เนี่ยซึ่งอยู่จริงๆแล้วอยู่ใน major key ใช่ไหมคะ เดี๋ยวลองมาใส่เป็น
อืม
minor key ลองฟังดูไหมคะว่าแบบจะรู้สึกยังไงบ้าง
เออ ก็ดีเหมือนกันเนาะ
เดี๋ยวลองไปฟังกันค่ะ
ค่ะ
ฟังเวอร์ชัน minor key แล้วเป็นไงบ้างคะกวาง
โอ้พอเป็น Happy Birthday แบบ Minor ก็จะรู้สึกแบบว่า <laughs> มันแบบเป็นวันเกิดที่ลึกลับดีอะค่ะ
นี่เป็นวันเกิดฉันจริงๆหรือเปล่านะ
เอออะไรอย่างเงี้ย
<laughs> มืดมืดหม่นหม่นนิดนึงเนาะเศร้า
ใช่ใช่ ก็คนส่วนใหญ่เนี่ยนะคะ เขาก็จะบอกว่าเพลงใน Major Key เนี่ยก็จะฟังดูแบบร่าเริงสนุกสนานอะไรแบบนี้เนาะ ส่วนใน
ๆค่ะ
Minor Key ก็จะแบบ หม่นหมองกว่า
ทึมทึม
ทึมทึมแบบเศร้าอะไรอย่างนี้ แต่ก็ไม่ทุกเพลงไหมวิว
ก็จะมีบางเพลงที่แบบเขาก็ทำ minor ให้แบบสนุกได้เหมือนกัน
เออก็ฟังดูสนุกเหมือนกัน หรือว่า Major บางเพลงก็อาจจะแบบก็ฟังดูเศร้าได้อะไรอย่างนี้นะคะ
เศร้าได้ ค่ะกวางคะ minor กับ major key เนี่ยนะคะ มันมีความแบบเกี่ยวพันกันอยู่ค่ะกวาง
อ๋อจริงด้วยเนาะ
ใช่ค่ะ
อ๋อซึ่งความเกี่ยวพันที่เราใช้กันบ่อยๆเนี่ยก็จะเรียกว่า relative key ใช่ไหมคะวิว
relative key นี่มันเป็นยังไงเหรอคะกวาง
Relative key เนี่ยก็คือเจ้า major key กับ minor key ใช่ไหมคะ มันใช้ key signature เดียวกันนั่นเอง
อ๋อ เหมือนแชร์แบบร่วมกัน key signature
เหมือนแชร์ร่วมกัน
ค่ะ ลองยกตัวอย่างให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ <laughs>
<laughs>
ก็อย่างเช่นนะคะ
ใช้กวางรัวๆค่ะ
<laughs> อย่างเช่นอย่างสมมติว่า C major ก็จะ มี relative minor key เนี่ยก็คือ A minor
ค่ะ ซึ่ง C major เป็นคีย์ที่ไม่มี sharp ไม่มี flat ใช่ไหมคะ
ใช
ฉะนั้น A minor เนี่ย
่
ก็จะเป็นคีย์ minor ที่ไม่มี sharp ไม่มี flat เหมือนกันค่ะ
ใช่ ค่ะ แล้วทีนี้เราจะรู้ได้ไงคะวิวว่า ไอ้เจ้า relative minor เนี่ย มันจะหามายังไงอะคือว่าแบบมัน relate จะไปรู้ได้ยังไงอะ
วิธีการหา relative minor key นะคะ ก็มีหลายวิธีก็แล้วแต่คนสะดวกนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราก็จะยกตัวอย่างให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ
อืม
ก็อันแรกเนี่ยเราสามารถหา Minor key ใน Major โดยการหาสมมุติว่ามี C major เนี่ยค่ะ เราหาตัวที่ 6 ใน C major นะคะ ก็คือเป็น C D E F G A ใช่ไหมคะ ตัวที่ 6 ของ C major คือตัว A ที่ไม่มี sharp ไม่มี flat ใช่ไหมคะกวาง
เพราะว่าในสเกล C major ไม่ได้มี sharp ไม่ได้มีแฟลต
ค่ะ ดังนั้นตัวที่ 6 เนี่ยตัว A ก็เป็น A natural ใช่ไหมคะ ดังนั้นเนี่ยก็จะเป็น
ใช่ค่ะ
A minor key นะคะ ที่ key signature ไม่มี sharp ไม่มี flat ค่ะกวาง
โอ้อย่างนี้นี่เองก็คือ
ใช่ค่ะ
สรุปว่าเราก็เอา major scale มา
อืม
แล้วก็นับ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 ไปถึงตัวที่ 6
หาตัวที่ 6
แล้วก็จะได้ชื่อของ minor key ที่เป็น relative กัน
ใช่แล้วก็ใช้ key signature ของ major ไป
โอ้ยง่ายมาก
ง่ายมาก <laughs> ไหนวิธีต่อไปค่ะกวาง
<laughs> ออก ก็อันเมื่อกี้นั่นก็เป็นวิธีหนึ่งที่สามารถใช้หาได้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ส่วนอันนี้เป็นอีกวิธีหนึ่งที่เหมือนกับว่าอันนี้กวางจะใช้บ่อย
อืมวิวก็ใช้บ่อยเหมือนกันอืม
เนาะอันนี้ ใช้บ่อยเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยเนาะ ถ้าเราเนี่ยอยากจะหา relative minor key แล้วเขามี major key มาให้
อืม
เราก็จะนับจากชื่อของ major key ลงมา3โน้ต
ค่ะ
อย่างเช่นสมมุติว่าเป็น C major ใช่ไหมเราก็นับลงมาเป็น C B A ใช่ไหมคะ
ใช่
แล้วทีเนี้ยพอได้ตัวนี้ปุ๊บ A เราก็แบบเอ๊ะแล้วมันเป็น A flat หรือ A sharp minor หรือเปล่าทีนี้เราก็ต้องไปดูว่าใน C major เนี่ย มี flat มี sharp หรือเปล่าเจ้าตัว A นั่นอะติด
ใช่
flat sharp ไหม ซึ่งในกรณีนี้ก็คือไม่ติดใช่ไหมก็เลยกลายเป็น
A minor
A minor ค่ะ
ดังนั้นเราก็ต้องแบบเหมือนคล่องเรื่องคีย์ของ major เหมือนกันเนาะ
ใช่ก็คือต้องแม่นคือถ้าวิธีเนี้ยก็จะต้องแม่น major scale ด้วยอะไรอย่างนี้เนาะ
ใช่
แต่ถ้าสมมุติว่าเขาให้ minor key มาแล้วเขาถามว่าmajor
อืม
key ที่มัน relate กันน่ะคืออะไรเราก็จะนับย้อนขึ้นไปเนาะ
อืม ใช่ค่ะก็ทำทางกลับกันอืม
อย่างเช่น ก็คือทำทางกลับกันนั่นเองนะอย่างสมมุติว่าให้
A minor
A minor มาเราก็จะนับขึ้นไป A B แล้วก็ C ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
แล้วทีนี้เนี่ยก็คือเจ้าตัว A เนี่ยใน C major ก็คือไม่ได้ติด flat ไม่ได้ติด sharp ก็เลยเราก็จะได้รู้ว่าอ๋อโอเค relative major key เนี่ยก็คือจะเป็น C major นั่นเอง
ใช่ค่ะ
อย่างวิธีเมื่อกี้เนี่ยที่เราพูดกันใช่ไหมคะวิวก็หรือเรียกอีกอย่างหนึ่งอ่ะก็คือว่ามันเป็นการนับขั้นคู่3 minor นั่นเองเนาะ
อุ๊ยขั้นคู่คืออะไรคะกวาง
ขั้นคู่เนี่ยมันก็จะเป็นคู่แบบเหมือนเป็นระยะห่างของตัวโน้ต
อ่าใช่ค่ะ
ซึ่งอันนี้เนี่ยเราจะเอามาใช้นับขึ้นนับลงแบบเมื่อกี้เลยแล้วมันก็จะได้แบบrelative major หรือว่า minor แล้วแต่เรานับขึ้นนับลง
ก็เป็นอีกวิธีหนึ่งใช่ไหมคะ
เป็นอีกวิธีหนึ่ง
ซึ่งเราจะพูดเรื่องขั้นคู่ใน EP ต่อๆไปอย่างละเอียดอีกรอบหนึ่งค่ะกวาง
ใช่ค่ะ ก็วันนี้รู้ไว้ก่อนว่าเป็น3 minor นั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
โอเคค่ะวิว งั้นเดี๋ยวเรามาลองเล่น quiz กันดีกว่า
โอเคค่ะ
quiz กัน2คนนะคะอันนี้
โอเคค่ะ แต่ว่าก็ช่วยเราคิดด้วยได้เหมือนกันค่ะ
ช่วยกันคิดได้ด้วยนะคะ ก็จะใช้วิธีไหนก็ได้ใน3วิธีที่พูดมานะคะ ข้อแรกเลยขอถามก่อน
โอเคค่ะ
ค่ะ ถ้าเกิดว่า มี B flat major key
B flat major key ค่ะ
จะ relative กับ minor key อะไร
B flat major key ใช่ไหมคะ ก็นับลง 3 ตัวนะคะ B flat A แล้วก็ G ค่ะ ฉะนั้นก็จะได้ G minor ค่ะ
G minor เพราะอะไร แล้วทำไมมันไม่ใช่ G sharp minor ล่ะคะ
เพราะว่าใน B flat นะคะ ไม่มี G sharp ค่ะกวาง
อ๋อ อย่างนี้นี่เองค่ะ <laughs> เล่นใหญ่
ตามนั้นค่ะ ข้อ 2 ขอถามบ้างค่ะ
โอเคค่ะ
จะให้กวางยากขึ้นไปอีกค่ะ D minor ค่ะ หา relative major ค่ะ
โอ้ ถ้าเกิดว่าให้ minor มาเราก็ต้องนับขึ้นไปใช่ไหมคะ ก็เป็น D E F ก็จะได้เป็น F major นั่นเองค่ะวิว จะเป็น D
ทำไมเก่งอะคะ
กูเก่งค่ะ ก็วิธีที่2ที่เราพูดถึงกันอะที่บอกว่านับชื่อโน้ตลงมาแล้วก็ลองไปดูว่าใน major key เนี่ยมันติด flat หรือ sharp ไหมหรือไม่ติดอะไรแบบนี้ก็เป็นวิธีที่สำหรับคนที่ยังไม่เข้าใจเรื่องขั้นคู่หรือว่ายังเรียนไม่มาไม่ถึงขั้นคู่เนี่ยก็สามารถหา
ค่ะ อืม เอาไปใช้ได้
สามารถเอามาใช้ได้นั่นเองนะคะ
ค่ะ
โอเคค่ะวิว เราเนี่ยก็พูดถึงวิธีที่หา
ค่ะ
relative minor key ไปแล้วใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
คราวนี้เรามาพูดถึง minor scale
Scale
กันบ้างค่ะ
Minor Scale นะคะ มี 3 แบบค่ะ
3 แบบค่ะ ทำไมเยอะอะคะ
เล่นใหญ่ทำไมคะ
อ๋อที่เยอะไม่ใช่สเกลเราเยอะนะคะ
เรา โอเคค่ะ ก็มีทั้งหมด 3 แบบค่ะกวาง
ใช่ค่ะ ซึ่ง minor scale แบบแรกนะคะ เรียกว่า natural minor ค่ะ
Natural Minor ค่ะ
ซึ่ง natural minor เนี่ย เมื่อกี้จำได้ไหมเอ่ยว่าเราพูดว่า relative minor กับ major key เนี่ย เขามี key signature อันเดียวกัน
ใช่แล้วค่ะ มันเกี่ยวพันกัน
มันเกี่ยวพันกัน เพราะฉะนั้นเนี่ย natural minor ก็คือว่าพอเรานับลงมาได้ชื่อของ minor key อันนั้นแล้วใช่ไหมคะ ก็ชื่อตัวนั้นก็จะเป็นโน้ตตัวแรกของ minor scale
ใช่แล้วค่ะ แล้วก็ใช้ Key Signature ของ Major Scale นั้น
ใช่ยกตัวอย่าง
อ่ะค่ะ
อย่างเมื่อกี้เราพูดถึง C major กับ A minor เยอะใช่ไหม ว่า C major เนี่ยมี flat sharp ไหมคะ
ไม่มีค่ะ
ไม่มีเลยนะคะ แล้วก็พอเป็น natural minor เนี่ย เราก็นับลงมาใช่ไหมเมื่อกี้เราหาเจอแล้วว่าเป็น A minor เราก็ไล่ก็จะเป็น A B C D E F G A นะคะ แล้วก็ไล่ลงเหมือนเดิมเนาะ
ซึ่งสเกล A minor นะคะ ก็คือไม่มี flat sharp เลยเพราะว่า C major เนี่ยไม่มี flat sharp ค่ะ
ใช่
เดี๋ยวเราไปฟังเสียง A natural minor scale กันค่ะกวาง
โอเคค่ะ
ต่อไปอันที่2นะคะก็คือ harmonic minor ค่ะ
อื
ซึ่ง harmonic minor นะคะก็คือการเอา
ม
natural minor เนี่ยมาทำให้ตัวที่7เนี่ยสูงขึ้นครึ่งเสียงค่ะ ทั้งขาขึ้นและขาลงก็จะเหมือนกันเลย
อืม
ค่ะ
แล้วถ้าสมมุติว่าเรายกตัวอย่างเมื่อกี้เรายกตัวอย่าง A natural minor ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
แล้วโน้ตตัวที่ 7 คือโน้ตอะไรอะคะวิว
โน้ตตัวที่7นะคะก็คือ A B C D E F G ค่ะ ซึ่งตัว G เนี่ยก็ต้องเป็น G sharp ค่ะกวาง
อ๋อ ก็คือขึ้นไปครึ่งเสียง
ขึ้นไปครึ่งเสียง
จาก G กลายเป็น G sharp
ใช่ ซึ่งก็คือ A B C D E F G sharp แล้วก็ A เหมือนกันทั้งขึ้นและลงค่ะ
อ่า
ลองไปฟังเสียงกันดูค่ะ
ค่ะ โอเคค่ะ เราก็มาถึงอย่างที่ 3 กันแล้วนะคะ ซึ่งเรียกว่า Melodic Minor นั่นเองค่ะ
ค่ะ
เจ้าตัว Melodic Minor เนี่ยก็จะต่างจาก Harmonic Minor เนาะ
อืม
ตรงที่ขาขึ้นเนี่ยกับขาลงเขาไม่เหมือนกันทำไมเราลงคนละข้าง
<laughs> ก็ไม่เหมือนกันไงคะ
อ๋อไม่เหมือนกัน
คนละค่ะ
โอเค ขาขึ้นของ Melodic Minor นะคะ เราก็จะทำให้โน้ตตัวที่ 6 และตัวที่ 7 นะคะ สูงขึ้นครึ่งเสียงค่ะ
ครึ่งเสียง
แต่ว่าตอนขาลงนะคะ เจ้าโน้ตตัวที่ 6 ตัวที่ 7 เนี่ย ก็จะกลับไปเป็นโน้ตตามแบบ original เหมือนกับ Natural Minor นั่นเอง
ก็คือลงมากลับลงมาครึ่งเสียงเหมือนกัน
ใช่ค่ะ ก็อย่างเช่นนะคะ เรายกตัวอย่าง A Melodic Minor ใช่ไหมคะ ก็จะมี A B C D E แล้วก็ F คือตัวที่ 6 ก็จะกลายเป็น F sharp นะคะ G คือตัวที่ 7 ก็จะกลายเป็น
G sharp
G sharp นะคะ แล้วก็ขึ้นไป A ใช่ไหมที่เป็น octave กัน แล้วทีนี้ขาลงเนี่ย ก็จะกลายเป็น A G natural และ F natural นะคะ แล้วก็ E D C B A นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
ซึ่งเสียงจะเป็นยังไงเนี่ยเราก็ลองไปฟังพร้อมๆกันดูค่ะ
ต่อไปเป็นช่วง 10 second quiz
ก็ข้อแรกเลยนะคะวิวเราก็จะมาหา relative major หรือ minor กันค่ะ
ซึ่งข้อแรกนะคะเราจะให้ major key แล้วเราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยหา relative minor key ค่ะ
ใช่ค่ะซึ่งโจทย์ของเราก็คืออะไรคะวิว
A major ค่ะ
ก็คือ A major นั่นเองนะคะ
ค่ะ
ค่ะ10วิไปค่ะ โอเคหมดเวลาแล้ว10วิผ่านไปแล้วนะคะคำตอบคืออะไร minor คะ
คือ F sharp minor ค่ะ
คือ F sharp minor แล้วเรานับยังไงอะคะเนี่ย
ก็อย่าลืมนะคะ พอได้ major key มาแล้วอยากได้ minor เนี่ยเราก็ต้องนับลงค่ะ
นับลงมา
3 ตัวโน้ตนะคะ ซึ่ง A major มีกี่ sharp คะกวาง
มี3 sharp นั่นเอง
มี sharp อะไรบ้างคะ
ก็จะมี F sharp C sharp แล้วก็ G sharp ค่ะ
ค่ะ ซึ่งเราจะนับลงกันนะคะ จาก A major
ใช่
ก็จะเป็น A G ติด sharp
แล้วก็
F ติด sharp
F ติด sharp นั่นเอง
ซึ่งเราก็ได้ minor key เป็น
F sharp minor
sharp ค่ะ F sharp minor ค่ะ
ใช่ค่ะโอเคต่อมาที่ข้อที่2กันนะคะก็เราเนี่ยจะให้ minor key มาแล้วก็ให้หาว่าเป็น major key อะไรที่เป็น relative key กันค่ะ
ใช่ค่ะ ไปดูกันเลยค่ะ
ก็ ค่ะหมดเวลาอีกแล้วนะคะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะก็
เธอคงต้องไป
เธอคงต้องไปโอเคต้องมาเฉลยแล้ว
ใช่ต้องมาเฉลย
เอามาเฉลยแล้วนะคะก็โจทย์ของเรานะคะก็เป็น C minor ใช่ไหมคะเพราะฉะนั้น
<laughs> ใช่ค่ะ
C minor เราจะนับขึ้นไปถูกไหมเพื่อที่จะหา
ใช่ Major key
major key ที่มัน relate กันนะคะเราก็จะนับขึ้นไปเป็น
ใช่ค่ะ
C D แล้วก็ E เป็น E flat นะคะเป็น E flat major นั่นเองค่ะ
ทำไมถึงไม่เป็น E major คะกวาง
เพราะว่าใน key E major น่ะมี4 sharp ซึ่งตัว C ของเราเนี่ยก็จะต้องเป็น sharp ไปด้วยถูกไหมแสดงว่า E major ก็จะต้อง relate กับ C sharp minor เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเป็น
C sharp minor ค่ะ
C minor ก็จะไป relate กับ E flat major นั่นเองค่ะ
ใช่แล้วค่ะ ค่ะข้อต่อมานะคะก็จะมี choice ให้ 2 อันค่ะ ให้เลือกว่าอันไหนเป็น melodic minor หรืออันไหนเป็น harmonic minor ค่ะ เราก็ต้องจำให้ดีนะคะว่ามันต่างกันยังไงค่ะกวาง
ใช่ค่ะ
หมดเวลาแล้วค่ะ
ค่ะ อันที่1เป็น
Melodic ค่ะ Melodic Minor นะคะ
ค่ะ ส่วนอันที่2นะคะ ก็เป็น Harmonic Minor นั่นเอง
ไปไหนคะ
ไปไหนไม่รู้ค่ะนี่
<laughs>
ก็เป็น Harmonic Minor นั่นเองค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ ต่อมาเป็นข้อสุดท้ายนะคะ
ใช่ค่ะ
เรานะคะก็จะมีสเกลขึ้นมาให้บนบรรทัด 5 เส้นนะคะ แล้วคำถามของเราก็คือว่า โน้ตตัวไหนบ้างที่ไม่ใช่สมาชิกของ A Melodic Minor ค่ะ
โอ้โห เริ่มยากแล้วนะคะ
เริ่มยากแล้วนะคะ
เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ
ค่ะ หมดเวลา
หมดเวลาค่ะ
ก็คำตอบก็คือโน้ตตัวที่
3
3 4 แล้วก็
4 5 ค่ะ
5 ใน choice ที่เราให้มานะคะ
ทำไมคะกวาง
เพราะว่าโน้ตตัวที่ 3 เนี่ยเป็น G natural ใช่ไหมคะ แต่เมื่อกี้เราพูดว่าอะไร melodic minor ขาขึ้น โน้ตตัวที่ 7 เนี่ยจะต้องถูก
ค่ะขึ้น ยกขึ้น
ทำให้สูงขึ้นครึ่งเสียง
ครึ่งเสียง
คือจริงๆก็ต้องเป็น G sharp ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ส่วนขาลงก็ไม่เหมือนเดิมใช่ไหมคะกวาง
ขาลงก็ไม่เหมือนเดิมด้วยนะคะ ส่วนโน้ต choice ที่ 4 กับที่ 5 นะคะ ก็มี E flat กับ C sharp เข้ามาซะงั้นค่ะ
ซึ่งแบบไปนอกโลกเลยค่ะ
มาจากไหนก็ไม่รู้นะคะ
<laughs> ค่ะ ก็น้องเขาอยากมีส่วนร่วม
อยากมีส่วนร่วมอะไรอย่างนี้นะคะ
ค่ะ ซึ่งก็คือไม่อยู่ในคีย์เลย
ใช่ค่ะ
ค่ะ
โอเคค่ะ เราก็จบไปแล้วนะคะสำหรับเรื่อง minor key แล้วก็ minor scale กันค่ะ
ค่ะ EP ที่ 12 แล้วเนาะ
12 แล้วนะคะขอบคุณที่ติดตามกันมานะคะตลอด
12 ค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็อย่าลืมนะคะ เรามี Facebook ด้วยนะคะ
ใช่ค่ะ
<laughs> ชื่อเดียวกันกับ YouTube ค่ะ เราก็จะมีเกร็ดความรู้ต่างๆนะคะ เป็นรูปภาพ เป็นอะไรอย่างเงี้ย แบบเพิ่มเติมนะคะ ก็ลองเข้าไปดูกันได้ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็ถ้าคุณครูท่านไหนที่ชอบคลิปของพวกเรานะคะ ก็สามารถนำไปเปิดให้นักเรียนดูได้ค่ะ แล้วก็อย่าลืมว่าเรามีแบบฝึกหัดไว้ในลิงก์ข้างล่างให้เหมือนเดิมนะคะ
ใช่ค่ะลองโหลดไปทำกันดูเนาะ
ให้ลองเอาไป
จะได้แบบคล่องๆค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ งั้นวันนี้ลากันไปก่อนเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ